เกิดอะไรขึ้นกับตลาดรถปิกอัพเมืองไทย D-Max ร่วงหนัก เปิดทาง Revo แซงขึ้นอันดับหนึ่งได้ในรอบปี สนับสนุนโดย SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆ ก็ประมูลได้ มีรถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนให้เลือก จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือจะซื้อไปขายก็ดี การประมูลไม่ยุ่งยาก แนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ผ่านเข้าโค้งสุดท้ายของปี 2022 สำหรับตลาดรถยนต์ในเมืองไทย โดยตลาดรถกระบะที่ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ขายดีที่สุดในประเทศไทย มีปริมาณยอดขายสะสมรวมแล้วมากกว่า 320,000 คัน ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา สำหรับผู้นำด้านยอดขายรวมนั้นยังคงเป็น Isuzu D-Max ที่มียอดขายรวม 10 เดือนอยู่ที่ 148,784 คัน ครองส่วนแบ่งทางการตลาดที่ 46% โดยตลอดระยะเวลา 10 เดือนที่ผ่านมานั้น ยอดขายแต่ละเดือนของ D-Max นำเป็นที่ 1 มาตลอด กระทั่งในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ยอดขายหล่นลงไปอยู่อันดับที่ 2 ด้วยยอดขายที่ลดลงไปกว่า 6,706 คัน เมื่อเทียบกับเดือนกันยายน 2565 ที่ผ่านมา ขณะที่ Toyota Hilux Revo ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา สามารถทำยอดขายได้ทั้งสิ้น 12,569 คัน เพิ่มขึ้น 2,179 คัน เมื่อเทียบกับเดือนก่อน ทำให้ในเดือนตุลาคม Revo สามารถทำยอดขายแซง Isuzu D-Max ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งได้สำเร็จในรอบปี สำหรับ Toyota Hilux Revo นั้น ถือว่ายังสามารถทำยอดขายได้อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าตัวรถจะอยู่ในช่วงปลายโมเดลแล้วก็ตาม โดยเฉลี่ยยอดขายแต่ละเดือนอยู่ที่ราว 12,000 คันต่อเดือน มีเพียงช่วงเดือนมีนาคมที่ตัวรถสามารถทำยอดขายพุ่งสูงขึ้นไปถึง 16,382 คันในช่วงงานมอเตอร์โชว์ โดยยอดขายรวม 10 เดือนที่ผ่านมา Revo ทำยอดขายรวมไปแล้วทั้งสิ้น 121,606 คัน ครองส่วนแบ่งทางการตลาดประมาณ 37% ซึ่งถือได้ว่ายังคงรักษายอดขายได้อย่างดี แม้ว่าตัวรถจะเข้าสู่ปลายโมเดล และมีข่าวเตรียมเปิดตัวเจเนอเรชันใหม่ในเร็วๆนี้แล้วก็ตาม ซึ่งคาดว่าตัวเลขยอดขายจะเพิ่มขึ้นอีกในช่วงงานแสดงยานยนต์ครั้งใหญ่ของปี อย่างงาน Motor Expo ที่จะถูกจัดขึ้นในช่วงต้นเดือนธันวาคม 2565 นี้ ด้าน Isuzu แม้ว่ายอดขายในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาจะลดวูบวาบไปบ้าง แต่ด้วยยอดขายสะสมรวมตลอด 10 เดือนที่ผ่านมา ซึ่งมีมากกว่า 148,784 คัน กินส่วนแบ่งทางการตลาดที่ 46% ทิ้งห่างคู่แข่งอันดับ 2 อย่าง Revo มากกว่า 27,000 คัน ด้วยยอดขายรวมตลอดทั้งปี โอกาสคว้าแชมป์ยอดขายกลุ่มรถกระบะในเมืองไทยปีนี้ก็คงจะไม่ยากเย็นอะไรมากนัก ส่วนยอดขายของแบรนด์อื่นๆนั้น Ford Ranger ยังคงรั้งอันดับที่ 3 ด้วยยอดขาย 3,713 คัน ด้วยกระแสตอบรับของ All New Ford Ranger Generation ใหม่ ทำให้ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา Ford Ranger สามารถทำ New High ด้านยอดขายของตนเองได้ ขณะอันดับที่ 4 อย่าง Mitsubishi Triton มียอดขาย 1,439 คันในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นยอดขายต่ำที่สุดในรอบ 10 เดือนที่ผ่านมา อาจจะเนื่องมาจากการชะลอการซื้อของลูกค้า เนื่องจากมีข่าวการเตรียมเปิดตัว New Triton ใหม่ในช่วงปีหน้า ที่สำคัญมีลุ้นขุมพลังไฮบริดด้วย ซึ่งจะเป็นไปตามคาดหรือไม่นั้น เราต้องรอติดตามหลังเปิดตัวในช่วงปีหน้า อันดับที่ 5 เป็น Nissan Navara สำหรับ Navara นั้นมียอดขายลดลงอย่างต่อเนื่องเมื่อเทียบกับช่วงต้นปี ขณะที่อันดับที่ 6 และ 7 นั้น เป็นครั้งแรกที่ Mazda BT-50 สามารถทำยอดขายแซงหน้า MG Extender ได้ตลอด 10 เดือนที่ผ่านมา ด้วยยอดขาย 142 คันในเดือนตุลาคม ส่วนหนึ่งคาดว่าอาจจะมาจากโปรโมชั่นที่ทางค่าย ลดราคาจำหน่ายของ Mazda BT-50 บางรุ่นลงมา จึงทำให้เกิดแรงจูงใจในการเลือกซื้อง่ายมากขึ้นนั่นเอง จากภาพรวมตลาดรถกระบะในเมืองไทยถือว่าเติบโตได้ดี โดยมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ราว 52% ขณะที่ดร.สุรศักดิ์ สุทองวัน รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด กล่าวว่าตลาดรถปิกอัพจะขยายตัวขึ้นเป็น 56% ในปีหน้า เนื่องด้วยการตอบรับการท่องเที่ยวที่เริ่มกลับมาแล้วบางส่วน และนี่ก็เป็นการอัปเดตข้อมูลของกลุ่มตลาดรถกระบะในเมืองไทยที่เราได้นำมาฝากในวันนี้ ซึ่ง Revo เหมือนจะมาแรงในโค้งสุดท้าย แต่จะแรงพอที่จะแซงเจ้าตลาดเดิมอย่าง Isuzu D-Max ได้หรือไม่ ต้องติดตามกันต่อในช่วง 2 เดือนสุดท้าย เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไง ปีนี้แชมป์ยอดขายจะตกเป็นของใคร Revo จะสามารถแซง Isuzu D-Max ขึ้นมาเป็นแชมป์ได้หรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสอง ราคาถูกออกรถง่าย ไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้เงินดาวน์ แนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูล เรามีรถมือสองให้เลือกมากกว่า 4,000 คันต่อเดือน ใครที่สนใจสามารถกรอกข้อมูลที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ